ครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องหน่อไม้น้ำนะครับ สำหรับรูปที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่นะครับ เป็นต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำที่เหลือจากการจัดส่งให้กับเพื่อนๆที่สนใจสั่งต้นพันธุ์ไปปลูกนะครับ ผมก็เลยนำมาปลูกลงใน กระบะผสมปูน นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ จะมีหลายๆท่านมักจะถามผมว่า ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำของทางสวนมีขนาดใหญ่ แค่ไหน สูงไหม คือจริงๆเรื่องความสูงหรือว่า ขนาดของต้นพันธุ์นะครับ มันไม่ค่อยมีปัจจัยสำคัญ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตคือ กาบใบของเขานะครับ โดยปกติแล้วเมื่อเรานำมาปลูก เขาจะแห้งตัว คือมันจะทิ้งใบนะครับ คือจะแห้งตัวลง ยุบตัวลง แล้วก็จะมีการแทงหน่อออกมา จากระบบรากนะครับ แล้วก็ตาม ตามข้อ ของต้นหน่อไม้น้ำ คือ มันเป็นปกตินะครับ ที่เขาจะทิ้งกาบใบ เนื่องจากว่ามันรอที่จะแทงหน่อ ที่เป็นตา นะครับ ตาตามข้อหรือว่าตาม ระบบรากนะครับ ลักษณะแบบนี้เพื่อนๆสังเกตดู ในส่วนนี้จะเป็นต้นพันธุ์นะครับ ชุดนี้ทางสวนเตรียมที่จะจัดส่งไปที่ มอเกษตรศาสตร์นะครับ บางเขน ให้กับทางอาจารย์ท่านจะนำไปให้ทาง นิสิตนักศึกษานะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้ต้น การปลูกหน่อไม้น้ำ ชุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตอาจจะเห็นว่าทำไมมันเป็นข้อ คือทางผม ได้ลอกกาบใบด้านล่างออกนะครับ เพราะว่า เวลามันเป็นข้อแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนำไปปลูก ถ้าเราใช้วิธีการวางนอนหรือ เสียบให้มันนอนนะครับ เวลาตามข้อถ้าเพื่อนๆสังเกตมันจะมีตาอยู่นะครับ เขาก็จะแตกออกมาตามข้อเนี่ย เราจะได้จำนวนต้นมากขึ้น แต่ถ้าเราเสียบ ลงไปตาม ตรงๆเลยนะครับ เหมือนรูปที่ผมถ่ายให้ดูในส่วนของต้นคลิปวิดีโอนะครับ เขาก็จะแตกขึ้นมา แล้วก็ คือ มันจะแตก ตามแนวแนวตั้งขึ้นมานะครับ ซึ่งจะได้จำนวนต้นอาจจะน้อยกว่า แต่ถ้าเราวางต้นพันธุ์ ซึ่งต้องดูว่าต้นพันธุ์แต่ละชุดอาจจะแตกต่างกันนะครับ เหมือนชุดนี้ มันจะมีข้อเพราะว่าผมลอกกาบใบด้านข้างไอ้ด้านล่างออกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า